สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC แฟนช่องนะครับ ทาง YouTube บุญธรรมนำโชคนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาที่ลานตมนะครับ มาขอตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับอ้ายบุญมีนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตเด้ออ้ายบุญมี ปูลานตมนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำเด้อ วันนี้แอดมินก็ซื้อไม้กวาด มาทำความสะอาดในบริเวณบ้านของเพิ่นนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาไม้กวาดลงมากวาดพื้นเพิ่นนะครับเด้อ รอส่องตัวเลข FC ครับมาดูในไลฟ์สดนะครับกะ ส่องตัวเลขรอนะครับเดี๋ยวแอดมินไปเอาไม้กวาดมากวาดให้เพิ่นข้าวเดียวนะครับ ไม้กวาดอยู่ท้ายรถนะครับ วันนี้ก็แนะนำ น้ำดื่มนะครับ ขนมนะครับมาให้ อ้ายบุญมีนะครับ นี่บริเวณฐานเนี่ยนะครับ ที่เพิ่นได้โชคได้ลาภแตะกอน18 19ล้านเพิ่นก็เบิ่งบริเวณตรงนี้นะครับ ซอยกันเบิ่งเด้อครับ เด้อ ใครได้ตัวไหนคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินไปกวาดพื้นคราวเดียวครับ ใครมองเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกกันด้วยครับเด้อ เพื่อแบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีบุญธรรมนำโชค โอ้ มื้อนี้มาทำความสะอาดให้ปู่บ่
ทำความสะอาดให้ปูกัน วันที่แล้วปูให้เลยบ่เต็ม3ตัว
ขอเต็มเต็มบ่บัดนี้
จะมาขอปูเต็มเต็ม
โอ้ก็เลยเฮ็ดความสะอาดให้เพิ่นก่อน
ทำความสะอาดเพิ่นก่อนซื้อไม้กวาดมาใหม่เพิ่น
ซื้อไม้กวาดมาใหม่พี่น้อง เอาเศร้าพี่น้องกับเศร้าเมื่อยซะก่อน นะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะคะท่านผู้ชม บุญธรรมซื้อไม้กวาดมา กวาดให้ปู่ก่อนนะคะ บ่มีไผเฮ็ดให้เพิ่นโดดแล้วเนาะ เดี๋ยว
FC เขามาให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยเด้อ
นั่นเดี๋ยวห่อเอาออกซะก่อน เอาอันนี้ออกมาซะก่อน ไม่ต้องได้กวาดทีเดียว กวาดลงไปทางคุณนะบุญธรรมมันจะบ่ปิวมาจากทางเหนือไหม
ไปทางนี้ละ ออกไปหลายทางอยู่เนาะ
เดี๋ยวไปซื้อเก็บให้ เดี๋ยว เก็บคนนี้เนาะ
เก็บตัวนี้ปวดแน่ ไฟมันสวย
เอาปิดประตูทั้งคุณบุตรนิดเหรอ ใส่ที่ไปก่อน เอาผมทำที่ห้ามเสียมากกว่าค่ะ ขออนุญาตเด้อปูเด้อซอยเก็บให้สะอาดสักวันเดี๋ยวที่เอาเขาให้มา เดี๋ยวเป็นให้ตัวดีเนาะ
ขอสามตัวด้วยปูหมด เมื่อกี้ว่าตรงสามตัวให้สองตัว
มันทำ
ไปหากับเก่า
ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเอาอันนั้นออกมา
ก็ต้องออกของคนนะต้องขยับหรอก
บ่แม่นเออกลางหันออกไป ขยับให้เพิ่นเนาะ อยากให้มันแปนสะอาด นี่เด้ เอาก็
แต่ในอดีตนะครับไอ้บุญมีเพิ่นให้โชคให้ลาภดีดีนะครับ
เช็คมาแม่ เอาเทียนมาจุดพร้อมเอาไปนำ เทียนมาจุดด้วย จุดเทียนให้เพิ่น
ต้องมีลมแห้งเดี๋ยวขยับไป
เอาไว้หั่นละเอาไว้หั่นละง่ายๆเพิ่นพอแล้ว พอเอาเหนียวของเจ้าของเอามาไฟน่ะ ไปเช็คมา จุดเธอเดียวจังนับมา กำใส่กันเลยนะจังนับมาคนละเครื่อง ขออนุญาตเด้ออาบุญมีนะคะมื้อนี้ลูกหลานมาขอตัวเลขโชคลาภนะคะ ให้ FC ที่เขามาติดตามรับชมให้โชคให้มาในเด้ออายตะกี้กับ10บ้านซาหาบ้านลือ มันนี่ก็ให้แน่โปรดภัยแน่เด้ออายเอ้ย เอามาฟ้ายังบ่ติดเอาติดติด ติดคักๆซะก่อนไป จุดธูปอยู่พี่น้อง ติดมาสุอันนะ ทุกดอกทุกดอก จะไปพันกอกยาให้เพื่อนพร้อม
เอาไว้เพิ่นก่อน
วันนี้เฮาก็แต่งขันหานะคะท่านผู้ชม ขันหาน้ำแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
โอ้เป๊ะเลยตัวนี้
ฮะ
กะได้เป๊ะพอดี
เป็นหยัง
สาธุเด้อไอ้บุญมี น้องบุญธรรมก็มาขอคือเก่าน่ะ ขอให้ได้3ตัวเด้องวดนี้เด้อ
วันนี้สิขอเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมแอดจะขอเป็นรัฐบาลไทยนะคะ
สาธุ
ให้บุญธรรมเป็นคนจุดขอกับไอ้บุญมีค่ะแมน
ฮะบุญธรรมบ่ บุญธรรมจุดถูกบ่
แมน
เดี๋ยวเด้อม่วนยาให้อายก่อน
มันก็สิขอเก็บอันนี้ออกซะก่อนจังบ่หกเนาะ
โอ้บนนี้ก็ได้น้ำแดงข้าวโพดขนมหวานนะครับมา ให้เพิ่นนะครับ ในน้ำในขนมนะครับ
ทำความสะอาดให้เนาะ
มารอลุ้นน้ำกันด้วยครับเด้อ อ้ายบุญมีเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ โอ้อ้ายบุญมีเพิ่นอยู่ตรงศาลเพิ่นนะครับ มารอลุ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวม่วนยายเพิ่นก่อนยังบ่เต็มสูตรอยู่ ให้เพิ่นกินของหวานใจเย็นๆนะก่อนให้เพิ่นสูบยา
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ดูอยู่ที่ไหนคอมเมนต์มานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับด้วยคุณเฟื่องฟ้าคุณพัดนะครับ
ข่อยก็บ่เปิดให้ข่อยเลยเนาะพี่น้อง <laughs> สวัสดี FC ทุกท่านนะคะท่านผู้ชมเนาะก็
คุณพัด
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะคุณท่านเนาะ
เรียบร้อยทำความสะอาดเพิ่นเรียบร้อยแล้ว
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
กะ จะนำสิ่งของไปถวายเพิ่นเรียบร้อยนะครับ
แต่ว่าเฮาบ่กล้าเผาพี่น้องเพราะว่าคันเผาย่านไฟมันไหม้เฮาก็เลยเก็บกวาดเฉพาะในไอ้บริเวณ ศาลาของปู่นะคะพี่น้อง วันนี้จะขออะไรบุญธรรม
ขอแนวทางรัฐบาลไทย ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับ ขอกับอ้ายบุญมีจะขอกับอ้ายบุญมี 3 ตัวงวดที่แล้วอ้ายบุญมีให้ 952 หรือ 259 ประมาณเนี้ยมันพิษอยู่ตัวหนึ่ง 5 กับ 9 มาแล้วถ้ามีเลข 8
เจ้าก็บอกไอ้บุญมีแน่ ว่าเอาให้มันเต็มมันขาดไปตัวหนึ่ง
งวดนี้ก็ขอ เต็มๆมันขาดไปตัวหนึ่งก็เลยบ่
บ่ถึก
ได้ มันบ่ถือมันบ่เต็ม
ค่ะ ขอแบบเต็มๆเนาะ
งวดนี้จะมาขอแบบเต็มๆเดี๋ยวจะมาทำความสะอาดให้คือเก่าหั่นแหละ
ค่ะอันนี้ทำข้างในเดี๋ยวข้างหน้าก็ที่ทำบริเวณข้างนอก
ทางงวดนี้ได้ นะ
นะคะ
รับประทานน้ำขนม ข้าวโพดแล้วก็สูบยาได้บัดนี้อ้าย อ่ะสูบยาแซ่บๆซะก่อน โอ้มีผักก่อน
สวัสดีคุณดาไลนะคะดอกไม้เพิ่นเด้
บ่
คือบ่เอาหางถูกใส่บ่ได้โอ้
บ่มันยาซอก
อ๋อ
อ่ะจุดถูกจุดเทียนให้สว่างไสวอีกรอบแต่ว่าลมแห้งๆ อ่ะอ้ายบุญมี กินน้ำเสวยน้ำเสวยอาหารแล้ว
อย่าลืมเด้อ
กะมาเขียนตัวเลขใส่นี่เด้อบัดนี้เด้อ
ใส่เขียนใส่ใส่
นี่เขียนใส่ถูกนี่
โอ้เจ้าสิให้เพิ่นเขียนใส่นี่บ่
แม่นเขียนใส่นี่
ค่ะ
เบิ่งก่อนนะว่าเห็นตัวเลข
เห็นบ่เอาเบิ่งซะก่อนเอาจะทายเบิ่งว่ามีตัวใดอยู่หั่น ถ้าแม่น
รวยมีตัวรวยนะรวย
รวย รวยมีตัวใดรวย
อ่ะขอ3ตัวเด้อไอ้บุญมีเด้อ
ขอสามตัว แม่นบ่จ้ะ
ขอ3ตัวรัฐบาลไทยนะครับ เอารัฐบาลไทยด้วยวันที่2เลย วันที่ 2 พฤษภาคม
ค่ะ เพิ่นให้แล้วแต่ว่ามันบ่เข้าสามตัวเกือบ สามตัวพี่น้องก็เลยว่าเมื่อนี้สิมา ซื้อไม้กวาดแล้วก็มาทำความสะอาดให้เพิ่นเนาะ แล้วก็สิขอ ให้เพิ่นน่ะโปรดภายลูกหลานแน่ เอาสามตัวบ่บุญธรรม
ขอ3ตัว
นะคะขอสามตัวตรงนะคะ เจ๊ตังขอไลน์แอดบุญธรรมนำโชคหน่อยคุณคำพันธ์ว่า บอกคนแน่
0064
064
631
631
0528
0ฮะ
0528นะครับ
0528จดเด้อคุณคำพันธ์
อ่ะอายเขียนใส่นี่เด้ออายเด้อ น้องบุญธรรมมาขอสามตัวรัฐบาลไทย อ่ะสาธุเขียนให้ชัดๆเด้ออายเด้อ น้องบุญธรรมแห่งปึกแห่งหนาอยู่
ช่วงที่รอเลขถูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่องให้ท่านผู้ชมได้ส่องตัวเลขตรงนี้เนาะบุญธรรมที่เพิ่นเคยได้เนาะ
แม่นตรงนี้แหละบริเวณนี้แหละ
ค่ะ บริเวณนี้นะคะสีบันซาหาบันลือก็คืออยู่หม่องนี่นะคะพี่น้อง
อ้าวเน็ตหมุนนะครับ
เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมนะคะ ช่วงรอเลขทูบนะคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ส่องกันเนาะ คุณข้ามาเบิ่งก็รู้เห็นตัวใดบ่ เบิ่งข่อยสิเบิ่งว่าข่อยสิเห็นตัวใดเด้อพี่น้อง เบิ่ง
นี่เพิ่นเขียนให้กับหาสองตัวเด้อ
ฮะ พี่น้อง375
ถ่ายยังบ่ชัดเจน เราตัวสุดท้ายด้วยกันนะครับ
สรุปได้ตัวไหน
ตอนนี้
สองตัวนะ
55
55
มันจะออกเด็กเป๋าคือพระธุดงค์วานบ่ พระธุดงค์ปลดหนี้เมื่อกี้ให้มา4 3 4 4นะครับตัวนี้คือ44อ่ะซอยกันเบิ่งด้วยครับเรือตัวสุดท้ายเนี่ย
ไปเบิ่งกัน
สัญญาณไม่มีนะครับทางไลฟ์สดนะครับฝากไปติดตามทางช่อง YouTube นะครับ
เต็มแล้วนั่น
เป็นเด็กยังอ่ะ
ข่อยก็เห็นหง
อ้าวสะบเห็นหงมาเนี่ย
เด็กอีหยังอ่ะพี่น้อง ไม่เห็นมันไกลเดี๋ยว ต้องเข้าไปดูใกล้ๆนะคะพี่น้อง
อาจจะเป็น357ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็น557นะครับถ้า357เป็นเลขของเกตังที่เห็นในจอมปลวกไปเด้อ
เอ้า ไปเห็นอยู่จอมปลวกได้เมื่อกี้
นี่ตัวแรกก็เป็นปริศนาจะเป็นเลข5หรือเลข3นะครับซอยกันเบิ่งนะครับเด้อ
เอาสิเป็นเลขของข่อยเห็นตอนที่ข่อยบ่ทันได้เบิ่งถูกเด้
อาจจะเป็นตัวเลขของที่เกตังมันไปเห็นอาจจะเป็นไปได้นะครับ 357นะครับ
แม่นบ่ ฮะใส่ เอาตรงกันนี่เลยไหม
ถ้าไม่357ก็557นะครับพิจารณาไปด้วยครับเด้อ